สวัสดีครับผมชี่ว่ากอนเย้าสีเหลืองครับเออ FC เหรอครับขอมีดโดยได้ไหมครับไม่เอาไม่ให้อ่ะไม่ให้หนูจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับเออโอเคให้ก็ได้ให้ก็ได้ได <c oughs> 2.000 years later เอาลูกบอลไหมครับผมไม่เอาครับผมอยากได้สี่อยครับผมผมไม่ให้ครับผมไม่ให้เออกไปออกไปออกไปไอหนูจะเป็นโรคซึมเศร้านะครับเอพี่ออกไปออกไปออกไป